สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนบทเรียนที่สี่ เรื่อง ศาสนิกชนที่ดีนะครับ ในหัวข้อที่สาม การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา พระพุทธศาสนาสอนให้ศาสนิกชนรู้จักพัฒนาจิต ให้สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความเศร้าหมองตามหลักการของศาสนาดังนี้นะครับ หนึ่ง การสวดมนต์ไหว้พระ สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทำให้ผู้สวดนะครับมีจิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน หรือคิดถึงเรื่องอื่นๆ เป็นการอบรมจิตใจให้สะอาด และเป็นการสร้างศรัทธาให้มีความมั่นคงนะครับในพระพุทธศาสนา บทสวดมนต์ที่นักเรียนควรฝึกก็คือ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย สอง นะครับ การแผ่เมตตา เป็นการส่งความปรารถนาดี ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุข และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสทำบุญควรแผ่เมตตาทุกครั้ง สาม การบริหารจิตและเจริญปัญญา เป็นการฝึกจิตให้สงบ มีอารมณ์มั่นคงนะครับ คนที่มีสติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญาในการดำเนินชีวิตนั้น จะทำงานได้ดีและประสบความสำเร็จนะครับ ความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญานะครับ สติหมายถึง ความระลึกได้ คือก่อนที่จะทำหรือจะพูดในสิ่งใด ต้องมีสติระลึกอยู่เสมอว่า สิ่งที่จะทำนะครับ หรือจะพูดนั้นดีหรือไม่ดี สมควรทำหรือไม่ เมื่อระลึกได้แล้วจึงค่อยทำหรือพูดนะครับ สัมปชัญญะหมายถึง ความรู้ตัว คือ รู้ตัวขณะที่ทำ และขณะที่พูด รู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ สมาธิหมายถึง ความตั้งมั่นของจิต หรือการสำรวมใจให้แน่วแน่ เช่น มีจิตใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าและออก ปัญญาหมายถึง ความฉลาดรอบรู้ วิธีการทำให้เกิดปัญญานะครับ มีสามทางได้แก่ หนึ่ง ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การเล่าเรียน สอง ปัญญาที่เกิดจาก คิดพิจารณาเหตุผล และสามนะครับ ปัญญาที่เกิดจากการฝึกอบรม ลงมือปฏิบัติ ประโยชน์นะครับของการบริหารจิตและเจริญปัญญา เมื่อนักเรียนนะครับได้ฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาเป็นประจำ นักเรียนนะครับจะได้รับประโยชน์อย่างมากจากการฝึกอบรมจิตของตนเอง เช่น เรียนหนังสือได้ดี มีความจำที่แม่นยำนะครับ ทำสิ่งใดไม่ค่อยผิดพลาด สามารถทำงานได้มากและมีประสิทธิภาพ เป็นคนอารมณ์เย็นนะครับ มีความสุข อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุขนะครับ วิธีฝึกปฏิบัติการบริหารจิตและเจริญปัญญา นักเรียนนะครับควรฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาทุกวันนะครับ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง นั่งคุกเข่านะครับ ประนมมือ และตั้งใจกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า และคำบูชาพระรัตนตรัย สอง ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะครับ เป็นที่พึ่งที่ระลึก โดยสวดบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย สาม นะครับ นั่งขัดสมาธิ กำหนดสติไว้ที่ลมหายใจนะครับ โดยภาวนา พุทธ เมื่อสูดหายใจเข้า และภาวนาโท เมื่อปล่อยลมหายใจออกนะครับ จนจิตสงบไม่ฟุ้งซ่าน และสี่นะครับ เมื่อฝึกเสร็จแล้ว ให้ผู้ฝึกนะครับ กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จากนั้นให้แผ่เมตตาและกรวดน้ำนะครับ ในหัวข้อที่สี่ การฝึกสติและสมาธิเบื้องต้น จะทำให้ผู้ฝึกสมาธินะครับ มีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ และทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำกิจกรรมนั้นๆ การฝึกยืน เดิน นั่ง นอน อย่างมีสติ การยืนนะครับ เดิน นั่ง นอน เป็นอิริยาบถนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรา เราจึงควรฝึกยืน เดิน นั่ง นอน อย่างมีสติ เพื่อจะได้รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังอยู่ในอิริยาบถใด จะทำให้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างระมัดระวังนะครับ ช่วยให้ไม่เกิดอุบัติเหตุจากการเคลื่อนไหวได้ การฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียนอย่างมีสมาธินะครับ การฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียน เป็นกิจกรรมที่ใช้ในการศึกษาเล่าเรียน และติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เราจึงควรฝึกให้มีสมาธิในการฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียนนะครับ โดยกำหนดให้มีจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ฟัง อ่าน คิด ถาม หรือเขียน เพื่อทำให้กิจกรรมเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงจะทำให้สามารถเรียนหนังสือและทำงานต่างๆได้ดี รวมทั้งนะครับติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างเข้าใจ การฝึกนะครับกำหนดรู้ความรู้สึกของประสาททั้งหก เป็นการกำหนดรู้นะครับความรู้สึกเมื่อตาเห็นรูป หูได้ยิน จมูกได้กลิ่นนะครับ ลิ้นได้รับรส กายได้รับสัมผัสที่มากระทบ และใจได้รับรู้อารมณ์นะครับ เป็นการฝึกสมาธิสติเบื้องต้น เพื่อไม่ให้หลงหรือยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส การฝึกนะครับกำหนดรู้ความรู้สึกทำให้จิตสงบนิ่งเกิดเป็นสมาธิ เมื่อทำสิ่งใดจะได้ระมัดระวังไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ